จูจี้ จูจี้อุ้ย อ่าจูจี้ วันนี้มาอาบแดดเหรอจูจี้ โอ้ย จูจี้มาอาบแดดวันนี้อากาศดีครับ อากาศดีวันนี้สิบกว่าองศาครับ มีแดดครับ เนี่ยซูซี่พาซูซี่มาอาบแดดครับ ไม่อยากให้เขานอน ครับ เมื่อกี้ก็นอน <laughs> ขึ้นไปนอนเฉยไหนซูซี่ดูดิดูหัวดิ หัวดิ ดูดูดูหัว นี่ตรงนี้นี่ โอ้ย ดูหน่อยก็ไม่ได้ดูดิดูดูดูหัวดิ ฮะ โอ้ หายยังหัวน่ะ เออ ขนก็ร่วง ไม่อยากให้เขานอนในห้องครับก็เลยออกมาเขาก็ออกมาด้วย อืม จีเอ้ย อืม อยู่ข้างนอกอากาศดีอยู่ข้างในอากาศไม่ค่อยดี อืมไปไปไหนไปไป หานกอ่ะไป ฮะ ฮะจูจี้ อืม จูจี้ ไม่อยากให้นอนอยู่ข้างในครับ นอนทั้งวัน วานนี้ก็นอนทั้งวันครับ ยิ่งอากาศไม่ดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะชอบนอน อากาศดีๆอากาศมีแดดหน่อยก็อยากให้ซูซี่ออกมาข้างนอก นะซูซี่ออกมาข้างนอก อากาศก็ไม่หนาวไม่ต้องไปนอนมากหรอก โอ้ย นอนทั้งคืนเมื่อคืนก็นอนทั้งคืน <laughs> เออ นอนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนซูซี่นี่ นะซูซี่ อืม ลมดีครับวันนี้ เดี๋ยวว่าจะเอาว่าวไปปล่อยอยู่ครับ ลมก็พอมีครับลม ประมาณสัก สิบสอง สองสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลมก็พอมีอยู่ครับ ลมไม่แรงครับคงจะว่าปีก่อนไปปล่อยครับ ซูซี่ไปไหนอีก ตามติดชีวิตซูซี่เนี่ยตกใจทำให้ตกใจ ฮะซูซี่ไปไหน ขึ้นไปทำไมตรงนั้นน่ะฮะ ฮะ <laughs> เออมันขึ้นไปทำไม เออมีอะไรตรงนั้นน่ะฮะ น้ำก็ไม่มี กินน้ำข้างในครับ อืม เล่นละเล่นละซูซี่ ฮะซูซี่ โอเคครับ อากาศดีครับวันนี้ มาถ่ายซูซี่เล่นๆครับ เห็นซูซี่นอนอยู่ข้างในห้องก็เลย ออกมาเขาก็ออกตาม เขาก็ตามเรามาครับ อยากให้เขามาอยู่ข้างนอกครับ ไม่อยากให้นอนตลอด อืมลมดีครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ